ว้าครับผม ตำบักถั่วมันนี่แซ่บๆครับผมครบเครื่องเลย สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมนะ ตำถั่วครับผมครบเครื่องวันนี้มีมะเขือ จากหมูกรอบครับบักถั่วที่สำคัญคือ อืม ปิ้งไก่ครับมา เอามากินกันเลยครับ อืมปิ้งไก่ โอ้ย แซ่บครับ ไข่ครับข้าวเหนียวครับ จักปั่น จักปั่นเลยครับงูเข่าครับมันนี่ งูเข่า อืม ตำนำนัวๆ อืม แซ่บครับ นี่แหละ ยำบักถั่วกินกับปิ้งไก่แซ่บที่สุด ปิ้งปลาดุกแซ่บเดี๋ยววันหน้าจัดครับปิ้งปลาดุก <laughs> ครับ แซ่บ แน่นอน อ๋อ อืม เขือเขือวงดีครับ อืม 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 อืมว่าอะไร อยากหลาย โอ้ปิ้งไก่ ครับ สวยครับ ตอน ตอนตำบักถั่ว อืม โอ้ยบักนาว อืมอ่าครับ อืมยอด ต้องกินยังแซ่บ อืม อืมหนัง เอาทีเดียว หนังไก่ห่อ ห่อบักถั่วเลยมา โอ้ย ขอเข่าขอเข่า อืม แหก น้ำมันฉ่ำปวดแหก อืม มาเลยครับกินข้าวมา โอ้โห อืม ลงโตเลยครับ มาครับคำสุดท้าย อืม กลิ่นหอมกลุ่มตีบเลยครับ อืม อืมนี่ครับมาคลิปนี้กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจะเจอกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวกินครับปิ้งปลาดุกโอ้ยสวัสดีครับ